ชมอยู่ใน Minecraft วันนี้ ก็วันนี้ผมได้ผมได้เล่น Minecraft แท้ฮะ ก็เพราะว่าไอเอาชีวิตรอดอันนั้นน่ะ ผมเลิกอะจบแค่สี่ อี พี ก็พอ วันนี้ผมจะมาเล่นโหมดฮาร์ดคอร์ เดี๋ยวผมให้ดูเลย อันนี้โหมดฮาร์ดคอร์จริง เนี่ย ซึ่งก็ผม ผมก็แบบ ผมไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ ผมไม่ ผมแค่นี้ก็พอ วันนี้ผมจะมาทำอะไร วันนี้เนี่ยนะผมจะ วันนี้ผมอยากทำบ้าน ซึ่งใช่ อยู่ในที่เก้าเก้าเก้าเหมือนเดิมทำบ้านกันดีกว่าไปครับ เย้ ไปกันเลย โอเคอะซึ่งวิธีสร้างบ้านของผมก็ ผมจะทะลุบ้าน เอ็ม ซี ตรงนี้ก็คือทางเข้าของผม
เกี้ยว
ซึ่งตรงนี้ผมจะอุดไว้ตรงนี้
นายเกี้ยว เกี้ยว กิ้วลูกโดด
ใช่ฮะมันจะอุดไว้ตรงนี้ ขอโทษด้วยนะที่มีเสียงน้อง
คนนอนคนเพื่อ
ก็คือตรงนี้ผมจะอุดไปเลย
คนในเขาก็จะพูด
อุดไปเลยฮะแบบนี้ โอเคฮะมันอุดแบบนี้แหละ ซึ่งการสร้างบ้านก็กำลังใจก็เป็นการสร้างบ้านกำลังตามใจผมอะ ตามใจชอบตามใจผม ไม่ไม่ใช่แบบนี้นะ ทำไมผมไม่คิด นี่สร้างแบบนี้ อาจจะผมสร้างบ้านสร้างหลังคาให้เสร็จก่อนนะ แล้วก็ซึ่งช่วงนี้ผมชอบ ผมก็เริ่มเปลี่ยนโปรฮะช่อง ก็ช่องนี้ที่จริง ที่จริงช่องผมก็ชื่อช่องเซนที่สอนยศแก้แต่ผมเปลี่ยนชื่อช่องใหม่สองช่อง ก็คือผมเปลี่ยนโปรประมาณสี่โปร ก็คือโปรไม่มีรูป แล้วก็โปรก็ปานยูเค แล้วก็โปร โปรอะไรวะ โปร อะไรก็ไม่รู้ว่าดำๆจำไม่ได้ แล้วก็โปรรูปร่างดรีม ซึ่งนั่นแหละผมก็จะมีชื่อช่องให้ด้วย ชื่อฉันที่สอนยศแก้ว ชื่อ เอ่อ Black Killer Channel แล้วก็ Green for Channel ซึ่งเนี่ย ช่องช่องผมก็ชื่อว่า Green for Channel อันนั้นผม อันนั้นก็คือกำลัง อันนั้นก็คือความ ความชอบของผม โอเคนะก็ผมจะอุดไปแล้วกัน ตรงนี้ผมชอบ อุดบ้าน ครับเดี๋ยวผมสร้างบ้านก่อนนะครับ เสร็จถ้าผมสร้างเสร็จเดี๋ยวผมก็จะมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอหาหนังก่อนผมต้องการหนัง ซึ่งผมมีดาบลูติ้งสองก็ มันก็ดี น่าไปด้วยโอ้ damage สิบ โอเคโอเคโอเคใช้ได้ เฮ้ยแต่ resource pack ของพี่แจ็คก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ก็สวยอะแต่บาง resource pack มันก็จะไม่ค่อยจะ มันก็ไม่ค่อยจะเหมือนหน่อยเพราะว่า resource pack มันก็เป็น bug bug หน่อยมันจะเป็น resource pack ปกติที่เขาให้เพิ่งโหลดมา ปกติ resource pack นี่ก็สามสิบสองคูณสาม สามสิบสองอะไรก็ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้จัก กันนะ เออ สร้างไว้ให้เสร็จเลยแล้วกันเนาะ ซึ่งก็ Minecraft นี้ไม่ใช่ Minecraft หนึ่งร้อยวันเพราะว่าแบตผมมันลดเร็วไง เนี่ยเนี่ย ทำไมชาร์จผมเป็นแบบนี้ อ๋อ มันอยู่ในด้านล่างเพราะว่าผมใส่ในวิชั่นเป็นของเจ้าว่าไม่ค่อยเหมือน ก็เลยมันคล้ายๆแบบเหมือนของปกติไง นะ ยิ่งลึกมันก็ยิ่งแบบเหมือนของพี่เอ็กซ์เลย ใช่ปะเหมือนดาบ โอ้โห เฮ้ยเจ๋งนะ เหมือนแบบ ข้างล่างมันไม่ชาร์จให้เดี๋ยวพอดูแค่มนมันก็ชาร์จให้แล้วอ่ะ เออก็ดูเท่ครับเดี๋ยวผมสร้างบ้านให้เสร็จแล้วก็ จบ จบคลิปนะฮะ แต่ถ้าเกิดผม เล่น เล่น Minecraft หนึ่งร้อยวันแน่นอนว่ามันจะมีโอกาสสูงฮะที่ผม จะจบเนี่ยจบจบแบบได้ ได้นานกว่าเดิมเพราะว่าผมเล่นไม่ได้นะปวดตาด้วย แล้วผมก็ต้องได้สามสิบชั่วโมงแล้วผมตายแน่ แบบนี้ผมไม่ไหวหรอก ถ้าเกิดผมมีแว่นออฟตัสเดี๋ยวผมทำให้เลย ในคอมผมก็ทำให้ ทำในหนึ่งร้อยวันให้ โอเคนะ ไปกันเลยสร้างบ้านให้จบกัน creeper มาได้ไงวะอุตส่าห์กำลังจะสร้างบ้านแล้วโอ้โห ผมต้องเสียยังไหมเนี่ย โอเคครับมาดูบ้านกับผมเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอ นี่คือสภาพบ้านตรงนี้ผมขอเดินไปฆ่า monster ก่อนนะวะ เนี่ยด้านล่างผมก็วางเตียงไอ้ตรงนี้หมดแล้ว โอเคแล้วก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะก็ซึ่งคลิปนี้ขอให้ทุกคนกดไลค์ให้ถึงประมาณสัก หนึ่งไลค์แล้วกันนะเพราะว่าผู้ติดตามผมน้อยเนี่ยผมให้ทุกคนกดไลค์หนึ่งไลค์ก่อน แล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม แล้วสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับผมบาย บาย